สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย กับช่อง Star Payakorn โดยท่านต้องผูกดวงวางลัคนาให้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ด้วยการใช้โปรแกรมหรือแอปผูกดวงที่ให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกดลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ให้บริการผูกดวง เพื่อความแม่นยำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเดือนปี พ.ศ. และเวลาเกิด รวมทั้งสถานที่เกิด หรือท่านสามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดไว้ในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อรับการผูกดวงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก่อนจะรับฟังคำพยากรณ์สรุปภาพรวมดวงชะตาประจำปี 2564 ขอความกรุณาจากท่านช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สรุปภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำปี 2564 ชาวลัคนาราศีพิจิก เมื่อพิจารณาเกณฑ์การโคจรของดาวพฤหัสบดีตั้งแต่ต้นปีถึงวันที่ 29 มีนาคม และช่วงวันที่ 28 กันยายน ถึง 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีโคจรในราศีมังกร ภพสหัชชะ ส่งผลดีทำให้การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การเจรจาติดต่อสื่อสาร ประสบความสำเร็จ จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต มีโชคลาภเกี่ยวกับการเดินทาง การติดต่อการสื่อสาร การศึกษา ได้คบหาสมาคมกับผู้ใหญ่ คนดีมีความรู้ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง คนใกล้ชิดมีความสามัคคีกันดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีความเจริญก้าวหน้า จะได้อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารเทคโนโลยี หรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ให้ดี จะโชคดีในเรื่องคู่ครองหุ้นส่วน เพศตรงข้าม ส่วนช่วงวันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 28 กันยายน และช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี ดาวพฤหัสบดีโคจรในราศีกุมภพพันธุ มีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆจะได้บุตรบริวาร จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้น ชีวิตครอบครัวเจริญรุ่งเรือง จะได้บ้านเรือนที่ดินและยานพาหนะ หรือจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มีโชคลาภความสำเร็จได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง จะมีการศึกษาที่สูงขึ้น มีชื่อเสียงมีเสน่ห์เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว เมื่อพิจารณาเกณฑ์การโคจรของดาวเสาร์ ตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกรภพสหัชชะ ประสบความสำเร็จด้านการคบหาสมาคม ได้คบหาสมาคมกับผู้อาวุโสกว่า ได้พบกับพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดที่จากกันไปนาน พี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดประสบความสำเร็จ จะได้รับความนิยมชมชอบจากสังคม การเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การเจรจาทางธุรกิจ การเป็นตัวแทนนายหน้า การเป็นนักประพันธ์ การเขียนหนังสือจะประสบความสำเร็จ แต่ต้องใช้เวลาในการต่อสู้เป็นพิเศษ ระวังปัญหาเกี่ยวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด ทั้งเรื่องสุขภาพ และการหักหาน้ำใจกัน เมื่อพิจารณา พระราหูตั้งแต่ต้นปี ถึงสิ้นปี พระราหูโคจรในราศีพฤษภในภพปัตตนิ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด จะเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้อง เรื่องคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม ผู้ใหญ่จะเข้ามาจัดการเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม การคบหาสมาคมกับญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงควรระมัดระวังให้มาก เพราะอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ระวังเกิดปัญหาเรื่องคู่ครอง คนไม่มีคู่ครองจะได้หุ้นส่วนเป็นเพศตรงข้าม คนมีคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามอยู่แล้ว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่อนาคต ควรเอาใจใส่ดูแลคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามให้ดี ทั้งเรื่องความสัมพันธ์และสุขภาพ จะมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยด้วย และนี่คือคำพยากรณ์สรุปภาพรวมดวงชะตา ประจำปี 2564 เพื่อให้ทุกท่านใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปี 2564 ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง และก้าวเดินต่อไปด้วยพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง ขอบคุณและสวัสดีครับ